สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ช่องสวัสดีอีสานนะครับ พาท่านผู้ชมมาที่บ้านฟาร์มกิจเจริญทรัพย์รุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมครับมาดูการทำคลอดหอยเชอรี่นะครับ
อันนี้ก็คือการทำคลอดลูกหอยไข่หอยเชอรี่ อันนี้คือตัวที่ยังไม่สุกเต็มที่ อันนี้คือไข่ที่พร้อมทำคลอดได้จะออกสีดำๆคล้ำๆนะคะ
ครับ
แล้วเราก็บีบเบาๆ บีบในน้ำนี่แหละเนี่ย มันก็จะเป็นลูกหอย บีบบีบเสร็จเราก็จะไปกรองเอาแต่ตัวลูกหอย เพราะว่าตัวเมือกที่จากไข่เนี่ยมันจะทำให้น้ำเน่าเร็ว
ครับ
อันนี้เราก็ต้องการเอาแค่ตัวลูกหอย ซึ่งน้ำมันจะทำให้น้ำมันสภาพน้ำมันจะอยู่ได้เป็นหลายเดือน จนกว่าลูกหอยเราจะแข็งแรงโตเราก็ค่อยเอาแยกบ่อได้เลยเราไม่ต้องมาเปลี่ยนน้ำช่วงที่ลูกหอยตัวเล็กอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะช่วยให้สะอาดในตัวแล้วก็มันไม่มีเมือกจากไข่ที่ยังไม่ฟัก มันจะมีบางรังที่จะเป็นเป็นเมือกเมือกเป็นน้ำสีชมพูอยู่อย่างเงี้ย การฟักตัวไม่เท่ากัน
อันนี้คือวิธีการ ทำคลอดหอยนะครับอ่า
ใช่
บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ
มันมีหลายวิธีแต่ว่าเราคิดว่าวิธีนี้แหละสะอาดสุดแล้ว
ครับ
คือล้างออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ ได้แต่ลูกหอยเพียวๆเลย
ครับ หลังจากเราทำคลอดลูกหอยแล้วไอ้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เราจะต้องทำคืออะไรครับ
ก็พักให้เขาได้เดินเล่นสักพักก่อน ให้เขาแบบเดินคลายตัวออกมาจากกองที่เราเพิ่งเทลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาไปปล่อยลงในบ่ออนุบาลได้เลย บ่ออนุบาลเราสามารถอยู่ได้น้ำจะทำถ้าทำแบบเนี้ย น้ำจะสะอาดอยู่ได้หลายเดือนค่ะ อันนี้
แล้วอยู่ใน
อันนี้ต้องกรองด้วยไหม
อยู่ในบ่ออนุบาลกี่เดือนนะครับ ถึงเราจะ
อยู่
เอาเอาลงบ่อขุนได้อะ
มัน ต้องดูที่การโตของเขาอะถ้าเท่าเล็บนิ้วก้อยอะเราสามารถจับแยกได้เลย
ครับ
หัวไม้ขีดนี้ก็แยกออกได้ เพราะแต่ละตัวมันจะโตไม่เท่ากัน
ครับ
เราจะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ ๆ ออก จะเอาไปเทตรงนู้น
มาเดี๋ยวจะเปิดน้ำกรดให้วันนี้
หักสัน เบาๆไม่ต้องเปิดแรง
อันนี้คือการทำอะไรครับ
ลดอีก อันนี้คือการล้างเอาเมือกออก เอาแต่เฉพาะลูกหอยอย่างเดียว
ครับ
มันยังไม่แตกหรอกเราก็บีบเบาๆ ให้เศษไข่เศษตัวที่ยังไม่ฟักแตกให้หมด เราจะแยกออกจากลูกหอยเลย
ครับ
ให้เหลือเฉพาะลูกหอยที่สะอาดอย่างเดียวเลยค่ะ
นี่นะครับ ท่านผู้ชมเราวิธีการนี้เราก็ต้องให้เบามือที่สุดเนาะเพราะว่าไข่หรือว่าตัวหอยเนี่ยค่อนข้าง
ใช่ มือเบาๆเพราะว่าอันนี้เป็นเหล็กด้วยไง มันจะ
อ๋อ
ทำให้ลูกหอยแตกได้
ครับ
แต่อันเนี้ยเรากดเบาๆมือ ให้เหลือแค่ลูกหอยอย่างเงี้ย น้ำก็จะสะอาดอยู่ได้หลายเดือน
ครับ
ถ้าเราลงทั้งเปลือกไข่ทั้งซากไข่ที่ยังไม่ฟักอย่างเงี้ย มันทำให้น้ำเน่าเร็ว อยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็ต้องได้เปลี่ยนน้ำแต่อันนี้คือเราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลย
ครับ ครับ
สามสี่เดือนก็อยู่ได้ห้าหกเดือนก็อยู่ได้ เราก็แยกแค่ตัวที่มันโตออกอะแค่นี้แหละเธอปิดน้ำเลย
อืม อันนี้ก็คือนะครับ เคล็ดลับนะครับ
เนี่ย
ในการ
แล้วตักใส่โน่น
อันนี้เราก็จะได้แค่ลูกหอยล้วนๆเลย
ทำคลอดหอยนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ
นี่น้องอีกทีครับ
อะเราก็ตักใส่พักไว้ให้น้องเขาแข็งแรง
ครับ
เนี่ยดูดิแค่นี้ก็เยอะมากเลยเป็นหมื่นหมื่นตัวนะแค่นี้แค่ไม่กี่รังนะ
ครับ
แล้วก็ตักเบาๆมือ ตักใส่มาในนี้
ดูเขาเริ่มเกาะแล้ว
พอเขาเริ่มเกาะเริ่มเดินเราก็เอาไปปล่อยลงบ่อได้เลย
ในการปล่อยลงบ่ออนุบาลนี้เราเราให้อาหารเขายังไงครับ หรือว่า
ให้อาหารจะเน้นพวกพืชน้ำ
มีวิธีการ ครับ
แหนแดงแหนเป็ดไข่ผำอย่างเงี้ยดี แล้วก็สาหร่ายต้องมีที่ให้เขาเกาะด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
รากของจอกกุหลาบ รากของผักตบ สาหร่ายหางกระรอกก็ได้ เขาจะได้เกาะ เขาจะได้มีที่พักไงอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยนะแต่ให้พืชน้ำถ้าจะเริ่มใช้หัวอาหารก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไป ให้แค่นิดเดียวพอเขากินหมดต่อคืน ถ้าให้เยอะเดี๋ยวกินไม่หมดน้ำก็จะเน่าอีก
อาหารที่ใช้เราใช้หัวอาหารของของอะไรฮะ
หัวอาหารของปลาดุกค่ะ
ของปลาดุกก็สามารถที่จะนำมา
ปลาดุกเล็กใช่
เลี้ยงหอยได้
ใช่
ครับ
แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยให้หัวอาหารที่นี่จะเลี้ยงแบบธรรมชาติให้กินแต่พวกจกกุหลาบแหนแดงอย่างเงี้ย
ครับ
สาหร่ายบ้าง ถ้าให้พืชน้ำน้ำมันจะอยู่ได้นานหลายวันหลายเดือนเลย เป็นเดือนอยู่.